สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับพาทุกท่านมาพบกัน ในอีกตอนครับของ Ozone Generator หลังจากตอนที่แล้วเรา ชมตัว ห้า กรัมต่อชั่วโมงนะครับแนะนำไปแล้วว่ามีสเปคยังไงแล้วก็เปิดใช้งานสำหรับสระได้กี่คิวถึงกี่คิวเปิดกี่ชั่วโมงวันนี้ครับเป็นคิวของ Ozone Generator สิบ กรัมต่อชั่วโมงนะครับจำให้ดีนะ รุ่น สิบ กรัมต่อชั่วโมง นะครับโมเดลก็คือตัว คิว แอล เอ ขีด สิบ จี ขีด เอ็ม นะครับ voltage สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์กระแส ศูนย์จุดหกสี่ แอมป์ครับตัวนี้กินกระแสน้อยๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ความต้องการนะครับ Airflow ที่ supply เข้าให้เครื่องนี้โดยมีปั๊มลมอยู่ที่ในตู้นี้แล้วนะครับ สี่สิบ ลิตรต่อนาที น้ำหนักของเครื่องครับทั้งเครื่องนี้ เก้า กิโลกรัมครับขนาดนะครับ sizing ของตัวเครื่องครับ สามร้อยยี่สิบคูณสองร้อยห้าสิบ คูณความสูง ห้าร้อยยี่สิบ มิลนะครับนี่คือสเปคของเครื่องครับ เรามาดูกันว่าโอโซนที่เราเห็นอยู่กำลังการผลิตครับ สิบ กรัมต่อชั่วโมงเราใช้กับสระว่ายน้ำเท่าไหร่ได้บ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูเลยทุกขนาดสระว่ายน้ำครับเราจะคำนวณโดส ค่าความต้องการของโอโซนในสระว่ายน้ำ สอง พี พี เอ็ม ครับเครื่องรุ่นนี้ สิบ กรัมต่อชั่วโมงนะจะต้องเปิดกี่ชั่วโมงดีครับถ้าเป็นสระถ้าเราเอาเครื่องรุ่น สิบ กรัมต่อชั่วโมงนี้นะครับไปใช้กับสระว่ายน้ำ สิบ คิว สิบ กรัมต่อ สิบ คิว เปิด หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่ง พี พี เอ็ม ครับถ้าอยากได้ สอง พี พี เอ็ม ก็เปิด สอง ชั่วโมงนะครับสำหรับเครื่อง สิบ กรัมต่อชั่วโมงรุ่นนี้ครับถ้าใช้กับสระว่ายน้ำ ยี่สิบ คิว ถ้าเราต้องการให้ได้ สอง พี พี เอ็ม เราจะต้องเปิด สี่ ชั่วโมงครับเป็นอย่างน้อย สำหรับสระว่ายน้ำ สามสิบ คิว มันจะได้ประมาณ ศูนย์จุดสาม กว่าๆเราจะเปิดเท่าไหร่ล่ะมันถึงจะได้ สอง ก็เปิดประมาณ หก ชั่วโมงนะครับประมาณ หก หกถึงเจ็ด ชั่วโมงสำหรับสระว่ายน้ำ สามสิบ คิว ง่ายๆครับคำนวณโดส สอง พี พี เอ็ม ครับสระ สิบ คิว เปิด สอง ชั่วโมง สระ ยี่สิบ คิว เปิด สี่ ชั่วโมง สระ สามสิบ คิว เปิด หก ชั่วโมงนะครับสำหรับรุ่น สิบ กรัมต่อชั่วโมงครับมีสินค้าจำหน่ายหน้าเว็บไซต์ครับเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าครับตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งครับสำหรับสระว่ายน้ำที่ไม่ใหญ่มากครับ เราสามารถใช้เครื่องรุ่นพวกนี้ครับโดยที่ไม่ต้องรวมกับระบบอื่นเข้าไปนะครับสามารถบำบัดน้ำได้อย่างดีครับหากเรามีระบบอื่นอยู่แล้วครับมีระบบเกลือหรือมีระบบน้ำแร่อยู่แล้วครับ ก็โทรเข้ามาปรึกษาหารือได้ว่า เราจะต้องเปิดใช้งานเขากี่ชั่วโมงนะครับเพื่อให้เครื่องอยู่กับเราได้นานๆแล้วก็น้ำที่เราใช้อยู่ในสระว่ายน้ำสะอาดปลอดภัยมากที่สุด Ozone Generator สิบ กรัมต่อชั่วโมงวันนี้ครับต้องจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ